สวัสดีท่านด้วยนะครับหรือแปลความหมายว่าสวัสดีนั่นเองตอนนี้อยู่ผมนะครับในรายการคลิปเปอร์คุณทีวีเกมผมเป็นบอสเองเนี่ยเอาแล้วเพื่อนๆนะฮะคิดถึงผมหรือเปล่านะครับพอดีว่าวันนี้เนี่ยเกิดอาการเครียดนะฮะหลังจากอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะครับก็พอดีว่าช่วงนี้นะนอกจากจะไม่อัพคลิปแล้วเนี่ยเราจะมีเสือกนะฮะไปคอมเมนต์ channel อื่นเยอะแยะมากมายนะซึ่งวันนี้ก็โดดไปที่เรียบร้อยเนี่ยคือชื่อ channel กูมันหน่อมแนมขนาดนั้นเลยใช่ไหมแบบนามสกุลทีวีเกมเนี่ยนะฮะก็มีปัญหานะฮะ แม่งเอ้ยโดนด่าว่ามันไม่บรรลุนิติภาวะนะฮะกู18แล้วนะโว้ยนะฮะก็นะครับสำหรับคลิปนี้ฮะก็มาสานต่อกิจกรรมนะครับกิจกรรมแจกดอกไม้นั่นเองจากเดือนสิงหานะฮะมาเป็นเดือนกันยาแทนนะเนื่องจากว่าเดือนสิงหานี่ผมหาดอกไม้ไม่เจอนะฮะหาดอกไม้ไม่ค่อยได้คือไม่ค่อยได้เข้านั่นเองนะฮะ ถึงจะเข้าก็ลืมกดรับนะฮะ <laughs> นี่คือความซวยนะฮะแล้วก็เดือนที่แล้วเนี่ยคือไม่ค่อยมีเวลาว่างเนื่องจากว่างานเยอะชิบหายนะฮะซึ่งวันนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกคือโดนคอมเมนต์ด่าเลยเครียดนิดหน่อยเลย มาพูดนะฮะระบายนะฮะแล้วก็มาแจกของนะซึ่งตอนนี้ลกคลังมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละสำหรับวันนี้ก็แปลกๆหน่อยคือเอาตัวนี้มาเล่นนะพอดีว่ามารับของนะฮะประจำวันนะครับแต่ตอนนี้มัน สองทุ่ม 44แล้วนี่หว่า โอเคนะฮะสำหรับกิจกรรมนะฮะก็ง่ายๆครับเพียงแค่คุณทิ้งชื่อแล้วก็ ID ตัวละครนะย้ำนะฮะว่า ID ตัวละครไม่ใช่ ID password นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวซวยนะครับอาจจะมีผู้เล่นบางคนนะฮะไปเกลียดก็ได้เช่นเอาโปรไปเล่นนะฮะก็น่าสนุกนะผมว่านะ <laughs> โอเคฮะหลังจากที่ทิ้งไปแล้วนะวันที่ 13 นะฮะผมจะจับวันที่ 27 นะฮะหรือประมาณ 2 อาทิตย์นั่นเอง 27 กันยานะครับแล้วเราจะมารู้นะฮะว่า ใครจะได้ดอกไม้จำนวน 45,000 ดอกไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ จะลืมเล่นกันเยอะๆนะฮะจะได้ล้นกันเยอะๆนะฮะถึงแม้ว่าคนจะดูคลิปแบบนี้ไม่เกิน200ก็ตาม <laughs> โอเคฮะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะลงนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวทำไมเสียงกูแหบจังวะ